เวลากิเลสกับจิตขาดสะบั้นจากกัน ไม่เคยคาดเคยคิดเคยฝันเลย เมื่อเราถึงขั้นมัน ยังไงมันเอาไว้ไม่อยู่แล้วว่างั้นเถอะ อืมขาดสะบั้นลงไปเหมือนว่าตัวนี้ก็เด้งขึ้น อืม เราก็ไม่เคย คาดเคยคิดนะคาดไม่ถูกทำประเภทนี้คาดไม่ถูก คิดอย่าใครอย่าด้นอย่าเดาว่างั้นเลย เจอสักทีเดียวเท่านั้นหายสงสัยทันที ไม่ต้องไปทูลถามพระพุทธเจ้าพระองค์ใดไม่ไม่ว่าพระพระสาวกองค์ใดเพราะอันเดียวกัน พอผางแบบทาง กราบพระพุทธเจ้าลาบเลย ยังไงก็ลงจุดเดียวกันพระพุทธเจ้า รู้ได้ยังไงรู้ได้ยังไงอยู่งั้นนะอืม ดูธรรมชาตินี่มันไม่น่าใครจะรู้ได้ อัศจรรย์เลยทุกอย่าง ทั้งทั้งที่เราก็ทราบนะว่าพระพุทธเจ้าทุกๆองค์นั้นเป็นสยามภูท่านประกาศกว้างมาตลอดแล้วอันนี้ คือคำว่าสยามภูทรงขวนขวายเอง คือทางในทางเหตุ ทรงรู้เองเห็นเองในทางผลไม่ต้องไปศึกษาแต่ถามจากใครเลยทางของความเป็นศาสดานี้เป็นศาสดาด้วยสยามภูด้วยกัน อย่างนี้ก็ตามนะมันก็อดไม่ได้นะ อืม อ๋อพระพุทธเจ้าตรัสรู้ขึ้นมาได้ยังไงตรัสรู้ขึ้นมาได้ยังไงฟังที่น่ะอืม คือไม่มีใครสอนเลยความหมายว่างั้น แล้วตรัสรู้ขึ้นมาโดยลำพังพระองค์เองทุกๆพระองค์ อืมแล้วท่านสอนแทบเป็นแทบตายอืม ลากเสือลากหมอนออกจากคอมันยังคว้ามับคว้ามับมันเสียดายเสือได้หมอนยิ่งกว่ามรรคผลนิพพานพวกเรานั่นเป็นงั้นนะเมื่อมาเทียบถึงเรา ท่านสอนแทบเป็นแทบตายพระไตรปิฎกนี่เพียงย่อมย่อมนะ ที่ว่าพระไตรปิฎกเราอย่าว่ากว้างขวางนั่นแหละที่พ่อแม่ครูอาจารย์ออกมาแสดงมาในปัญหาที่เราตอบ ธรรมที่มาในพระบาลีเท่ากับน้ำในตุ่มในไหเท่านั้นใช่ไหม แต่ที่ไม่ได้มาในพระบาลีเท่ากับท้องฟ้ามหาสมุทรฟังสิกว้างไหม นั่นแหละธรรมที่ออกจากใจเนี่ยใจเป็นธรรมหมดแล้วกระจ่างแจ้งไปหมดเลยพระไตรปิฎกเท่ากับปั้น ก็ยังมากกว่านะเท่ากับปั้นนะถ้าเทียบกับใจกับธรรมที่เป็นเดียวกันครอบโลกธาตุนี้แล้วกับพระไตรปิฎกนี่ ถ้ามันเห็นในหัวใจจริงๆจะไปสโลกธาตุกับใคร พระพุทธเจ้าทะลุปึ่งขึ้นมาก็เป็นศาสดาสอนโลกไม่ต้องไปถามใครเลยเห็นไหม อืมสาพระสาวกทั้งหลายก็เหมือนกันตรัสรู้ปึ่งขึ้นมานี้ไม่ต้องทูลถามพระพุทธเจ้าแล้วสอนโลกเลยตาม อำนาจวาสนาของตนทุกๆองค์จนกระทั่งนิพพาน